ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากที่ทุกท่านทราบดีนะครับมันมีการระบาดของ โควิดรอบ2นะครับทีนี้ทางโรงแรมก็ต้องปรับตัวเพราะเนื่องจากว่าพอทางพื้นที่จังหวัดชลบุรีเราเนี่ยเป็นสีแดงปั๊บเนี่ยลูกค้าที่มาใช้บริการในส่วนของห้องพักเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับเราก็ต้องปรับตัวว่าเราจะทำยังไงดีกับในส่วนรายได้ที่ขาดหายไปนะครับเราก็เลยมานั่งประชุมปรึกษาหารือกันในส่วนของฝ่ายบริหารและก็พนักงานทุกท่านนะครับก็เลยได้ข้อสรุปมาว่าเราก็คงจะขายได้ก็ในส่วนของอาหารและเครื่องดื่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางพนักงานเขาก็เสนอว่า เราขายเป็นหมูกระทะดีไหมนะครับพอสรุปได้ในส่วนของว่าเราจะขายหมูกระทะเนี่ยนะครับอะไรเราต้องหาจุดแตกต่างนะครับแล้วก็จุดขายก็ในเมื่อเราเป็นโรงแรมเนี่ยเราก็เลยมีคอนเซปต์ขึ้นมาว่านะครับ เราจะทำหมูกระทะคุณภาพโรงแรมแต่ราคาเนี่ยสามารถสัมผัสได้นะบุคคลทั่วไปนะครับแล้วก็การประชาสัมพันธ์เนี่ยเราก็ใช้ Facebook นะครับของพนักงานที่เราคุยกันก็ให้เขาช่วยแชร์นะครับแล้วเราก็ทำ Facebook ของร้านขึ้นมาโดยตั้งชื่อร้านขึ้นมาว่าร้านหมูแท้หมูทะ ซึ่งมันก็มีที่มาที่ไปอีกเหมือนกันนะครับว่าทำไมต้องชื่อนี้นะครับผมเพราะว่าเราอยากจะสะท้อนให้เห็นว่า ร้านหมูแท้หมูทะเนี่ยก็คือเป็นร้านที่คุณภาพโรงแรมนะครับใช้ของที่มีคุณภาพจริงๆนะครับผมอย่างพวกเนื้อหมูเนี่ยเราก็ใช้หมูสันนอกหมูสะโพกนะครับแล้วมาหมักด้วยวัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติจริงๆอย่างเช่นน้ำมันงานะครับแล้วก็เกลือเราจะไม่มีใส่พวกผงชูรสผงปรุงรสเลยนะครับผมแล้วก็ทีเด็ดเนี่ยเราก็กำหนดขึ้นว่าเป็นหมูพวกเนื้อหมูเนื้อสัตว์นะครับที่หมัก แล้วก็น้ำซุปนะครับแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะของเราเลยนะครับผมอันนี้ นะครับก็เราก็เลยกำหนดมาและในส่วนที่เราขายที่ร้านเองเนี่ยนะครับหมายถึงว่าที่ร้านที่โรงแรมเองเนี่ยเราก็ยังมีส่วนในส่วนที่จะจัดส่งด้วย Delivery นะครับเพื่อให้มันรองรับกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะสั่งไปทานได้เพราะบางท่านเนี่ยก็ไม่สะดวกที่มานั่งทานที่ร้านหรือว่ากลัวนะครับนะตรงนี้นะครับก็คืออันนี้สิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันแล้วก็รายได้ที่เราได้มาเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้มาช่วยจุนเจือพนักงานในส่วนที่อยู่ในบริษัทหรือโรงแรมนะครับเพราะผม จะได้มีรายได้หมุนเวียนนะครับแล้วก็พนักงานจะได้มีงานทำด้วยนะครับนะตรงนี้ครับแล้วก็ในส่วนคุณภาพอาหารผมก็เรียนไปแล้วตามที่เรียนให้ทราบนะครับและอย่างไส้กรอกที่เราใช้เนี่ยเราก็ใช้ไส้กรอกมาตรฐานเดียวกับของอาหารเช้าเลยนะครับผมถ้าเกิดลูกค้ามานั่งทานที่ร้านเนี่ยเราก็จะมี ผักสดนะครับเน้นที่แตงกวากับแครอทสดๆเลย แล้วก็ใช้น้ำจิ้มเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มไอตัว spicy mayo หรือว่าไอตัวมายองเนสเผ็ดนะครับผมตรงนี้เนี่ย เพื่อให้ลูกค้านั่งทานเล่นระหว่างที่รอเขานำของมาเสิร์ฟรอเตาถ่านนะครับผม แล้วก็ พอทานไปปั๊บพอจบเนี่ยเราก็ยังมีไอตัว น้ำมะนาวปั่น หรือเราเรียกว่า lime slushy นะครับอันนี้เสิร์ฟให้กับ ลูกค้าเพื่อล้างปากอีกนะครับ อันนี้เราจะมีข้าวผัดกระเทียมรวมอยู่ด้วยนะครับ อาหารเนี่ยเราจะเสิร์ฟเป็นเซตนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่เซตเล็ก 199 บาทสำหรับ 2 ท่าน แล้วก็ 299 สำหรับ 4 ท่าน ชุดใหญ่ก็คือ 399 สำหรับ 6 ท่านนะครับ ตรงนี้เนี่ยรวมข้าวผัดกระเทียมนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวผักพวกนี้มีหมดนะครับ ผักวุ้นเส้นอะไรต่างๆนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่ทานหมู หรือไม่อยากจะทานหมูสะโพกไม่อยากจะทานหมูสันนอกเนี่ยเราก็ยังมีพวกเบคอนแฮม แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่ทานเลยจริงๆก็จะมีกุ้งนะครับ มีปลาหมึกมีอะไรพวกนี้ให้อีกนะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถสั่งได้นะครับตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Delivery เนี่ยถ้าลูกค้าเนี่ยไม่มีอุปกรณ์หรือต้องการให้เราจัดอุปกรณ์ให้ด้วยเนี่ยเราเสิร์ฟอุปกรณ์เตานะครับ เตาย่างพร้อมกับ ตัวฐานให้เลย โดยไม่คิดมูลค่าหรือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ และระยะการจัดส่งเนี่ยเราจะส่งในระยะไม่เกิน 15 กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าถ้า 5 กิโลเมตรแรกอยู่ในรัศมีที่ร้านเนี่ยนะครับ ก็จะจัดส่งฟรีนะครับ แต่ถ้าเกิดระยะกิโลเมตรที่เกิน 5 กิโลเมตรขึ้นไปทุกๆ 5 กิโลเมตรเนี่ยจะเพิ่มอีกจะต้องมีค่าใช้จ่ายจัดส่ง 20 บาทนะครับผมตรงนี้นะครับ พนักงานเราก็ใช้พนักงานของเราจัดส่งเอง แล้วเราก็ ค่าจัดส่งเนี่ยเราก็ให้เป็นรายได้ของพนักงานไปนะครับผม